มาดูวิธีถอดเบาะแถว3 fortuner ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ อันดับแรก ถอดฝา 1 ชิ้น 2 ชิ้นนะครับ แล้วก็ล่าง 3 ชิ้นนะครับ อันนี้คือจะถอดไว้แล้วนะครับ เบื้องต้นจะเจอน็อต 1 ตัว 2 ตัว และ 3 ตัวนะครับ มาชมครับ ปั๊บ บล็อก นะครับ แล้วก็ ชืบ ถอดน็อตนะครับ 2 ตัว นะครับ และอีก1ตัวก็คือ ตัวนี้ เราจะใช้ก้านต่อยาวนะครับ ก้านต่อยาว แบบนี้ หลุดแล้วนะครับ ช็อป ชุ วิธียกเบาะแถว3นะครับ อย่ายกแบบนี้ อย่าออกแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นตัวล็อกอยู่ มันจะเป็นสปริง ให้ยกขึ้นแบบนี้นะครับ หลังจากถอดเสร็จแล้วนะ ยกขึ้นแบบนี้ปุ๊บ แล้วก็ดึงขึ้น ยกออกแบบนี้เลย เป็นอันเสร็จพิธีครับ เรียบร้อย ขอบคุณครับ